วันนี้รายการ School Track Channel ได้รับการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ็ม บี อี แอล เอ็น ผลิตภัณฑ์การลงทุนจากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ผู้สนับสนุนทุกความคิดด้านการลงทุนเพื่อต่อยอดวางแผนการศึกษาของลูกคุณค่ะ
ซี ไอ เอ็ม บี อี แอล เอ็น การลงทุนอ้างอิงหุ้นที่ให้ผลตอบแทน ห้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี
วันนี้ School Track Channel ขอพาท่านผู้ชมมาที่ Co-Educational School ชั้นนำที่ได้รับการจัดอันดับเป็น Top สาม ของโรงเรียน ยู เค Boarding School ค่ะ และวันนี้ค่ะ ปุ่นพิมพาพิษกับ School Track Channel เราอยู่กันที่ Brighton College International School Bangkok ค่ะ Brighton College Bangkok นะคะเป็นโรงเรียนระบบอังกฤษค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑานี่เองค่ะ การเรียนการสอนของ Brighton นะคะ แบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ค่ะ Preparatory School นะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ Pre-Nursery ค่ะ จนถึง Year หก และ สอง ค่ะ Senior School ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ Year เจ็ด นะคะ จนถึง Year สิบสาม ค่ะ นักเรียน Year สิบ และ สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องเรียนและสอบ ไอ จี ซี เอส อี นะคะ ส่วนนักเรียน Year สิบสอง และ สิบสาม หรือนักเรียน Sixth Form เนี่ยจะต้องเรียน A Level ค่ะ ซึ่งมีวิชา A Level ให้เลือกกว่า ยี่สิบเอ็ด วิชาด้วยกันค่ะ Brighton College ยู เค นะคะมีประวัติอันยาวนานค่ะ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสี่ห้า นะคะ โดยวิลเลียม อาวินเซลเมสค่ะ และยังเป็นโรงเรียนนะคะที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรมค่ะ โดยเป็นโรงเรียนแรกนะคะที่มีห้อง Science Laboratory ค่ะ และเป็นโรงเรียนแรกนะคะที่มีจิมเนเซียม และยังคงเป็นโรงเรียนแรกค่ะที่มีการสอนภาษาจีนแมนดารินนะคะ และ Brighton College ยู เค นะคะยังเพิ่งได้รับการโหวตให้เป็นโรงเรียนแห่งทศวรรษนะคะ หรือ ยู เค School of a Decade โดย The Sunday Times ค่ะ Brighton College นะคะมีเครือข่ายอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูไบนะคะ อัลไออาบูดาบีหรือว่าสิงคโปร์แล้วก็กรุงเทพด้วยค่ะ เด็กๆนักเรียนนะคะกว่า ห้าพัน คนทั่วโลกเนี่ยจะใส่ชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันนะคะ และวันนี้ค่ะปุ่นจะขอพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ไปดู World Class Facility ของ Brighton College Bangkok บนพื้นที่ ห้าสิบ ไร่นี้ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะมีนักเรียนมากกว่า สี่สิบ สัญชาติด้วยกันค่ะ โดยทางโรงเรียน celebrate ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น International Day หรือ Languages Week ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ปุ่นว่าน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือคอนเซปต์ของการเรียนรู้นะคะของ Brighton College Bangkok ค่ะ Brighton College Bangkok นะคะมีคอนเซปต์ individualism ค่ะ ซึ่ง Brighton College เชื่อว่านะคะเด็กๆ ทุกคนเนี่ยมีอัตลักษณ์ของตัวเองนะคะ และสามารถ be the best of themselves ได้ค่ะ คุณครูของที่นี่นะคะจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ ค่ะ ให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ และเด็กๆ เนี่ยจะสามารถนำความรู้นะคะ พัฒนาความรู้แล้วก็ศึกษาสิ่งที่ตัวเองชอบและสนใจได้เป็นอย่างดีค่ะ และทางโรงเรียนนะคะยังให้ความสำคัญกับภาษาจีนกลางหรือแมนดารินค่ะ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็น Citizen of the World ที่สามารถเรียนรู้และสื่อสารได้หลากหลายภาษาค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Preparatory School ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะคือ Preparatory School Playground นะคะ ซึ่งเด็กๆ เนี่ยจะได้มา learn through play ที่นี่นะคะ เด็กๆ ที่นี่ค่ะจะได้เรียนรู้การ role play นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนนะคะ หรือในส่วน outdoor space นี้ค่ะ นี่คือ Dining Hall ของ Preparatory School นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอาหารให้น้องๆกันค่ะสำหรับโต๊ะอาหารนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคุณครูเนี่ยมานั่งที่หัวโต๊ะค่ะ เพื่อดูว่าน้องๆเนี่ยทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหรือเปล่าค่ะ ถัดมานะคะคือในส่วนของ preparatory school ค่ะ ซึ่งเด็กๆที่นี่นะคะจะได้เรียนผ่าน theme approach ค่ะ คุณครูนะคะจะต้องคอยคิดบทเรียนที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเด็กๆเรียนเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ สอง หรือ World War Two นะคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียน history แล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนภาษานะคะ ผ่านการอ่าน ได้เรียนการวิเคราะห์นะคะ ถึงหลักความเป็นจริงต่างๆ ได้เรียนเกี่ยวกับ aircraft ที่ใช้นะคะในช่วงสงคราม และได้เรียนเกี่ยวกับบุคคลสำคัญของโลกยกตัวอย่างเช่นวินสตันเชอร์ชิลค่ะ นอกจากวิชาหลักนักเรียน Reception ถึง Year สอง จะได้เรียนตามหลักสูตร Read Write Inc เพื่อส่งเสริมแนวทางในการเรียนรู้การออกเสียงหรือ Phonics และ Punctuation ในส่วนนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้นักเรียนเวลาอ่านและเขียนค่ะ นักเรียน Year หนึ่งถึงหก จะได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ผ่าน Problem Solving Strategy และวิทยาศาสตร์ผ่าน Inquiry Based Learning และได้ทำทดลองปฏิบัติจริงด้วยค่ะ ที่ไบรตันนะคะมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญสอนวิชาต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Computing นะคะ Art Music พี อี Swimming และอีกมากมายเลยค่ะ และในส่วนนี้นะคะคือ Computer Lab ค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้ Coding and Robotics นะคะ อย่างน้องๆนะคะ ตอนนี้กำลังทำ Individual Project เกี่ยวกับ Coding อยู่ค่ะ สำหรับ Music นะคะ อย่างเช่นเปียโน นักเรียนสามารถเลือกเรียนแบบ private one on one ได้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าห้องสมุดของ Preparatory School เนี่ยน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ อย่าง Tree House ที่เราเห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าห้องสมุดสำหรับเด็ก ๆ ค่ะ Brighton College นะคะมี session ที่เรียกว่า Drop Everything and Read ค่ะ คือเด็กๆ เนี่ยจะต้องหยุดทำทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกอ่านหนังสือที่ชื่นชอบกันค่ะ Playground นี้นะคะได้รับการออกแบบให้เด็กๆ ได้เล่นสนุกกันทั้งวันค่ะ และสำหรับพื้นหญ้าที่เราเห็นนี้นะคะ ก็ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเช่นเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของน้องๆค่ะ ถัดมาคือในส่วนของอาคาร Senior School ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Science Laboratory นะคะ Design Technology Computing Art English Math และ Humanity ค่ะ ใจกลางของ Senior School คือ The Quad พื้นที่ที่นักเรียนสามารถมาทำกิจกรรมและเรียนรู้ร่วมกันได้ค่ะ อาคาร Senior School นะคะมีห้องสมุดค่ะที่เรียกว่า Senior School Learning Resource Center นะคะ ในวัน World Book Day เนี่ยเด็กๆ ก็จะแต่งตัวตาม character ที่ตัวเองชื่นชอบจากหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่อง Harry Potter Alice in Wonderland หรือ Percy Jackson ค่ะ Auditorium นี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่เด็กๆ มา Public Speaking กันค่ะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆ ค่ะ Brighton College Bangkok นะคะได้นำระบบ House System จาก UK มาใช้ค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สี่ House ด้วยกันนะคะ ก็คือ Fenwick Hampden Chichester และก็ Round ค่ะ โดย House ต่างๆ นะคะ เด็กๆ เนี่ยจะต้องทำความดีให้สอดคล้องกับ Core Value ของโรงเรียนนะคะ เพื่อ Collect House Point ค่ะ ในส่วนนี้จะช่วยส่งเสริม Core Value ของโรงเรียนนะคะ ได้แก่ Curiosity Confidence และ Kindness ค่ะ สำหรับ House ต่างๆ นะคะ ก็จะมี Common Room เป็นของตัวเองค่ะ อย่างห้องนี้นะคะคือ Common Room ของ Chichester ค่ะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองตามโลโก้ของ House นั้นเลยนะคะ เด็กๆ นะคะก็จะมีการประชุมค่ะใน Common Room นี้นะคะ เพื่อสร้าง character ให้สอดคล้องกับ House ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้าน Design and Technology ของ Brighton College กันดีกว่าค่ะ Design and Technology Workshop ของ Brighton College นะคะ ครบครันไปด้วยอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Printer นะคะ Laser Cutter หรือว่า Woodwork Station ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้การออกแบบผลงานนะคะ ผ่าน แคด and แคม ค่ะ เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้ Design Thinking Process ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ออกแบบ scope งานนะคะ ไปจนถึงการทำ prototype เลยค่ะ ถัดมาคือในส่วนของ The Sixth Form Center ซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับนักเรียน Year สิบสอง และ สิบสาม ที่จะมาทำงานร่วมกัน มาอ่านหนังสือ และมาพักผ่อนค่ะ นักเรียน Sixth Form นะคะจะแต่งตัวแบบ formal ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมน้องๆนะคะในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ และนักเรียน Brighton College Bangkok นะคะยังได้ไปเยี่ยมชม Brighton College ยู เค เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองโรงเรียนด้วยค่ะ สำหรับนักเรียน Sixth Form หรือนักเรียน A Level นะคะจะมีวิชาให้เลือกมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วิชาด้วยกันค่ะ นักเรียน A Level จะต้องเลือกวิชาเรียน สี่ วิชานะคะ เพื่อที่จะไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยตามความถนัดของนักเรียนแต่ละคนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นักเรียนที่ต้องการไป Chemical Engineering เนี่ย สามารถเลือกวิชาเป็น Physics Math Chemistry และ Further Math ได้ค่ะ ส่วนนักเรียนนะคะที่ต้องการไป Medical School เนี่ย สามารถเลือกวิชาเป็น Biology Chemistry Math และ Physics ได้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยของที่ Brighton College Bangkok สามารถทำคะแนนได้ดีมากๆค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ นักเรียน ไอ จี ซี เอส อี ของ Brighton College เนี่ยกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้คะแนน B ถึง A star ค่ะ และนักเรียน A Level นะคะกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สามารถทำเกรดได้อยู่ที่ A ถึง A star ค่ะ Brighton College ยังมี Oxbridge Project ซึ่งที่ปรึกษาจาก Brighton College ยู เค จะมาช่วยแนะนำนักเรียนในการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำ รวมไปถึง Oxford และ Cambridge ค่ะ หนึ่งใน หก ของนักเรียน Brighton College ยู เค ได้รับการยอมรับจาก Oxbridge นะคะ และนักเรียนที่ Brighton College Bangkok สามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่เป็น Top Choice ของตัวเองได้ค่ะ Sport Facility ของที่นี่นะคะ World Class มาก ๆ ค่ะ ที่ Brighton College นะคะ มีสระว่ายน้ำขนาด ห้าสิบ เมตรนะคะ ซึ่งเป็นขนาดโอลิมปิกสำหรับการแข่งขันค่ะ แล้วก็มีสระ ยี่สิบห้า เมตรสำหรับการฝึกซ้อมนะคะ ถัดไปนะคะคือสนามเทนนิส สี่ สนามค่ะ ถัดมานะคะคือสนามฟุตบอลมาตรฐาน FIFA size ค่ะ พร้อม track ลู่วิ่ง สี่ร้อย เมตร แปด ลู่ค่ะ Brighton College ยังเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จี แบค หรือ Greater Bangkok Athletic Conference ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาที่สำคัญค่ะ เช่น การแข่งขันกีฬารีเลย์สปรินต์และการวิ่งไกลค่ะ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมระดับนานาชาติ เช่น COBIS หรือ Council of British International School Primary Game ด้วยค่ะ ในส่วน Multi-Purpose Gymnasium นี้นะคะ ประกอบไปด้วยคอร์ตกีฬา สาม คอร์ตด้วยกันค่ะ เส้นสีลายต่างๆ นี้นะคะ เอาไว้แยกสำหรับ Multi-Purpose ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาบาสเกตบอลนะคะ แบดมินตัน หรือวอลเลย์บอลค่ะ ทีมกีฬาของไบรตันชื่อ Bobcat ค่ะ ซึ่งทีม Bobcat นะคะ จะร่วมเข้าแข่งขัน ที แซก และ โฟบีเซียค่ะ Fitness Center นี้นะคะ ครบครันไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆ ค่ะสำหรับ Physical Education Class หรือวิชาพละ และก็ Training ค่ะ สำหรับ Dining Hall มีอาหารที่ครบครันให้น้องๆเลือกแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารปรุงใหม่ให้เด็กๆเลือกสรรด้วยค่ะ นักเรียนสามารถเลือกอาหารได้หลากหลายประเภท เช่น Western Eastern และ Vegan ค่ะ และหนึ่งในไฮไลท์ของ Brighton College Bangkok นะคะ คือ Performing Arts Center นี้ค่ะ คลาส Drama Dance และก็ Music ที่นี่นะคะ สอนโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ Nursery จนถึง A Level เลยค่ะ สำหรับการเรียน music ที่นี่นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เครื่องดนตรีที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์กลองเปียโน หรือไวโอลินค่ะ และใน Performing Arts Center นี้นะคะ ยังคงประกอบไปด้วย Control Room Recording Studio และ Dance Studio ค่ะ Grand Theater ที่ Brighton College Bangkok นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ที่นี่นะคะสามารถรองรับท่านผู้ชมได้กว่า หกร้อยห้าสิบ คนนะคะ พร้อมระบบ Stage Management อย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ Brighton Film Festival ของ Brighton College ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ๆ ค่ะ นักเรียนจะต้องสร้างภาพยนตร์ของตัวเอง ซึ่งจะเปิดตัวและแสดงในโรงละครแห่งนี้ค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ Brighton College ยังคงได้รับรางวัล International School Award ค่ะ ในด้าน Diversity Equity Inclusion and Justice นะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนี้ค่ะ จาก สองร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนที่เข้าแข่งขันทั่วโลกค่ะ ในด้านนี้นะคะ reflect ให้เห็นเลยค่ะว่า Brighton College เนี่ยมุ่งมั่นนะคะ ที่จะให้นักเรียนเนี่ย be the best of themselves ยังไงค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Brighton College Bangkok เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนถึงประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Brighton College Bangkok สามารถติดต่อมาที่เว็บไซต์และเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ ปุ่นต้องขอขอบคุณ Brighton College Bangkok มากๆ ที่เปิดบ้านให้เราได้เยี่ยมชมกัน และได้เรียนรู้ว่าเด็กๆที่นี่จะได้เรียนรู้การ be the best of themselves ได้ยังไงค่ะ